สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมสุธารัตน์ช่วงฝั่งนะครับผู้ช่วยพยาบาลนะครับ ประจำแผนก ซี ซี ยู นะครับ วันนี้จะมา อธิบาย การช่วยแพทย์ทำหัตถการอัลตราซาวด์หัวใจหรือ เอ็กโค นะครับ ก็มีวิธีการช่วยแพทย์ดังนี้นะครับ หนึ่งก็คือเราจะเห็นเครื่อง เอ็กโค เป็นตัว mobile นะครับ สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ ก็อันดับแรกคือเปิด หน้าจอขึ้นอย่างนี้นะครับ ดูว่าเสียบปลั๊กที่ปลั๊กไฟหรือยัง ถ้าเสียบเรียบร้อยแล้ว จะมีปุ่มตรงนี้นะครับ ก็กดปุ่ม power หนึ่งหนึ่งครั้งตรงนี้นะครับ นะครับ หน้าจอก็จะรันผลการทำงานออกออกมาสักพักนะครับ ประมาณสักหนึ่งนาที นะครับ อ่า สักพักนะครับ จากนั้นคือ เตรียมสติ๊กเกอร์ของคนไข้ที่จะมา ลงข้อมูลในคอมให้พร้อมนะครับ คนไข้คนไหนที่ คุณหมอจะทำตรวจสอบชื่อ เอช เอ็น และวันเดือนปีเกิดมาให้ครบให้ถูกต้องนะครับ เพื่อยืนยันตัวบุคคลอีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นหน้าจอจะรันรันทำงานสอง สองจอนะครับ อันนี้เป็นตัวทัชสกรีนนะครับ ตัวนี้เป็นจอให้คนไข้ดูหรือคุณหมอแสดงผลหน้าจอใหญ่ให้คนไข้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ หน้าที่ของผู้ช่วยพยาบาลนะครับ หนึ่งคือเตรียมความพร้อมของหน้าจอเสร็จแล้วนะครับ ไปที่ปุ่ม Patient ครับตรงนี้ กดทัชเลยนะครับ ก็จะโชว์ในโหมดของ อ่า last family name ก็คือสกุลนั่นเอง แล้วก็ first name คือนามสกุลนะครับ เราจะลงทั้งหมดให้คุณหมอคือ ห้า จุดนะครับ มีนามสกุล ชื่อ เอช เอ็น ไอ ดี ตรงนี้นะครับวันเดือนปีเกิด แล้วก็ gender คือเพศนั่นเอง เสร็จแล้วกดดันตรงนี้ครับ อันดับแรกก็ ใส่ มันมีโชว์ให้ใส่นามสกุลก่อนนะครับ ก็ใส่คุณ มะ นี วิจิตร นะครับ แล้วก็ ชื่อนายอนุรักษ์นะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็น ไอ ดี คนไข้ เก้าห้าสาม ก็ใส่วันเดือนปีเกิด วันเดือนปีเกิดเนี่ยขอเป็นคริสต์ศักราชนะครับ ก็เป็น ศูนย์เก้ หนึ่งสอง หนึ่งเก้า สี่สี่ gender gender ดูให้ดีนะครับ ว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงก็มีทั้ง other แล้วก็ male female คนนี้เป็นผู้ชายนะครับใส่เป็น male เข้าไป ก็ เคสนี้อาจจะเคยทำมาแล้วแหละนะครับ แต่ผมจะสอนการทำงานเบื้องต้นให้ก่อน เราจะใส่ตัวขีดขั้นสักหนึ่ง จุด อ่า เสร็จแล้วนะครับ ก็กด กด done จะเข้าสู่หน้าจอพร้อมใช้ให้คุณหมอนะครับ จากนั้นก็ติด เรียกว่า lead อี เค จี หรือสาย ตรวจคลื่นไฟฟ้า ตามจุดต่างๆของร่างกาย โดยสังเกตจากไหนติดจากอะไรก็ ดูจากสาย lead ตรงนี้นะครับ <coughs> ก็โชว์ให้ เจ้าที่เห็นสีแดงก็คือฝั่งขวานะครับ ติดฝั่งขวาเข้าไปนะครับ อย่างนี้ สีเหลืองนะครับ แบบนี้ก็ติดฝั่งซ้าย สุดท้ายเป็นสีเขียวหรือกาว กาวนี่คือติดติด มันโชว์มาคือติดตรงที่หน้าท้อง แต่เราเลือกระบุเป็นขาซ้ายก็ได้นะครับ หรือจะติด ให้ข้างๆกันให้ให้พอดกราฟ อี เค จี มันขึ้นตรงนี้นะครับ ก็จะแสดงผล heart rate เข้าไปด้วยในในหน้าจอนะครับ ก็ ทดสอบก็คือติดอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ สักพักหนึ่งหน้าจอ ใน อันนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เป็นเพาของคนไข้จริงที่ขึ้น ในหน้าจอของระบบ คุณหมอก็จะตรวจไปด้วย แล้วก็ มี heart rate โชว์ให้คนไข้ดูไปด้วยนะครับ เสร็จแล้วพอเราเตรียมคนไข้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็เรียกคุณหมอให้มาทำได้เลยครับ ขณะรอกด pause ไปก่อน กด freeze ไปก่อนครับตรงนี้ เพื่อ หยุดหน้าจอแล้วก็ save หัว probe ที่คุณหมอจะทำด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเปิดทิ้งไว้เยอะเนี่ย หัว probe อาจจะเสื่อมสภาพได้ครับ อันนี้ ช่างเขาแนะนำมานะครับ อ่า คราวนี้หมอทำเสร็จกระบวนการเสร็จแล้วครับ เสร็จทุกอย่างแล้วนะครับ อ่า ก็ให้กด end exam ในปุ่มนี้ทุกๆครั้งนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตึ๊บ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่น คนไข้ คนนี้นะครับ ก็จะ มีหน้าจอลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็จะมีการตรวจต่างๆ มีผล ต่างๆที่คุณหมอวัดช่องเยื่อหุ้มหัวใจ หัวใจห้องบนห้องล่างเป็นยังไงนะครับ อีกเคสหนึ่งก็ จะเปิดให้ดูนะครับ อีกเคสหนึ่งก็มี เช่นคุณ อ่าอันนี้ก็จะมีเยอะหน่อยนะครับ มีเยอะหน่อย มีให้เราดูเยอะหน่อย นะครับ หน้าจอรวมๆจะเป็นประมาณนี้อ่าเสร็จแล้วหน้าที่ของเราขั้นต่อไปคือของผู้ช่วยพยาบาลคือ ส่งข้อมูลจากหน้าจอของอันเนี้ยที่หมอ ทำเสร็จแล้วเนี่ยไปที่คอมพิวเตอร์ เครื่องนี้เพื่อปริ้นผล เป็น paper เป็น report นะครับ ให้ไปติดชาร์จคนไข้อีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ไปเปิดคอมตัวนี้ก่อนปึ๊บขึ้นมาก็โชว์หน้าจอแบบนี้ อ่าหน้าจอตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วไปที่โปรแกรม Q-Station ตรงนี้นะครับ โปรแกรม Q-Station โปรแกรม Q-Station อ่าเปิดทิ้งไว้เลยนะครับ จากนั้นเรามาที่ <coughs> ชื่อคนไข้ที่เราจะส่ง ส่งไปนะครับ ก็ไปที่หน้าหน้าจอเราอย่างนี้แหละ ไปที่ปุ่ม View นะครับ ปุ่ม View แล้วเราก็ไปที่ คนไข้นะครับ คนไข้ที่เราลงชื่อไว้ตอนแรกนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตะกี้ผมพิมพ์อนุรักษ์นะครับ เราเราจะเป็นคนคนคนอื่นแล้ว เพราะว่าอันนี้เป็นนามสมมติที่เราพิมพ์มาไว้ตอนแรก เราจะใช้คนคนนี้แล้วกันนะครับ มณีนะครับ อ่า พอยกตัวอย่างเช่นปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ชื่อคนไข้ก็จะโชว์ แล้วก็มี เอส เอ็น วันที่กำกับทุกอย่างครบนะครับเสร็จแล้วเอาเมาส์ครับ อันนี้คือปุ่มเมาส์นะครับ ไปคลิกตรงชื่อคนไข้ให้เป็นแถบสีเหลืองแบบนี้ อ่า เพื่อยืนยันตัวบุคคล ต่อต่อต่อไปก็คือเอาเมาส์ไปจิ้มในช่องสี สีสี่เหลี่ยมตรงนี้น้อยนะครับ ให้เป็นเครื่องหมายถูก เพื่อทำการ transfer ข้อมูลนี้ไปนี่นะครับ จากนั้นไปที่ export ในจุดนี้นะครับ export อ่าจะโชว์โปรแกรม Q-Station มาหนึ่งหน้าจอ ซึ่งเป็น โปรแกรมเดียวกับที่เราเปิดมาเมื่อสักครู่ Q-Station นะครับทำการ transfer โดยการ คลิกปุ๊บ อ่า อ่ามันโชว์สีเหลืองให้มีโอเคขึ้นมาละ เรากดโอเคได้เลย โอเคปุ๊บนะ โอเคปุ๊บข้อมูลกำลังส่งส่งไป หน้าจอเล็กๆตรงนี้ครับ มันจะเป็น หน้าจอการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตจะเป็น สีเขียวๆนะครับ ถ้าเป็นกากบาทเนี้ยคือ ข้อมูลซ้ำสาสายแลนไม่ไม่ได้เสียบเนาะ สายแลนไม่ได้เสียบข้อมูลเลย ไม่ไปนะครับอ่าการที่ทำให้ให้ไปตั้งแต่ตั้งแต่ทีแรกก็คือ เราจะต้องเสียบสายแลนนะครับเมื่อกี้ผมลืม ลืมบอกไปเนาะมีสายแลนณจุดนี้ จุดนี้นะครับ จุดนี้สายแลนที่มาจากเครื่องคอมพิวเตอร์ตรงนี้นะครับ ซึ่งนำไปต่อที่ ซึ่งนำไปต่อที่หลังเครื่อง Echo ณจุดนี้นะครับ จุดนี้ อันนี้จะเป็นเจ้าหน้าที่ของจะเป็นหน้าที่ของผู้ช่วยพยาบาลทั้งหมดนะครับ ที่เป็นคนทำนะครับ เสียบตรงนี้นะครับ เพื่อเชื่อมต่อข้อมูลเครื่องนี้ไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ อ่าโอเค เมื่อกี้เขาใส่เมื่อกี้เขาเสียบแล้วแหละนะครับ ก็ถ้าข้อมูล complete ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ชื่อจะไปโชว์อยู่ที่นี่นะครับ อย่างเช่น เราก็ search หาข้อมูลเมื่อกี้ส่งคุณมานีมานะครับ ก็จะโชว์ดังนี้เลยนะครับ มานี มานี มานีอ่าคนเดียวกันนะครับ จากนั้นเราส่งข้อมูลมาแล้วเราเปิดให้คุณหมอไปเลยนะครับ คุณหมอจะได้ไม่หาคนไข้อีกทีนะ เปิดทิ้งไว้เลยเดี๋ยวคุณหมอจะมาพิมพ์ข้อมูลต่างๆ กดไปที่ report ตรงนี้นะครับ เปิดไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวคุณหมอจะมาพิมพ์รายละเอียดต่างๆ ปริ้นออกมาเป็นผลแค่นั้นเอง เสร็จแล้วเราก็ปิดได้เลย ถ้าคุณหมอพิมพ์เสร็จแล้วเราก็ปิดได้เลย ปิด ปิดคอมตัวนี้เลยนะครับ อ่า มาก็ shutdown ได้เลยนะครับ ส่วนคอมตัวนี้ที่เราเปิดเอาไว้หลังจากเสร็จกระบวนการส่งข้อมูลไปแล้ว เราก็เอาเมาส์ไปคลิกตรงแถบชื่อคนไข้ที่เป็นแถบสีเหลืองนี้ครับ ออกนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ออกด้วย เพราะว่าไม่งั้นครั้งต่อไปเราจะมาทำอีก มันจะเป็นการซ้ำกระบวนการที่เราส่งข้อมูลไป เสร็จแล้วนะครับ เรากดปุ่ม Exam ตรงนี้ กด Exam ตรงนี้จบการทำงานนะครับ แล้วก็ปิด shutdown ตรงนี้ได้เลยครับ ก็เสร็จแล้วก็ทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดเก็บข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ เก็บสิ่งที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่ให้เรียบร้อยเข้าที่เหมือนเดิมนะครับ พันสายอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดบริเวณอีกทีนะครับ บริเวณหัวโผบที่ใช้กับคนไข้แล้วก็เช็ดหน้าจอหลักตรงนี้ที่เราสัมสัมผัสไปนะครับหลังเสร็จกระบวนการแล้วเราก็ปิดฝาลงนะครับ แล้วก็เข็นกลับที่เดิมแล้วก็ถอดปลั๊กไว้นะครับ ก็มาเป็นการช่วยแพทย์ทำหัตถการอย่างง่ายๆนะครับ ด้วยวิธีการเล่าไปทั้งหมดนะครับ อ่า โอเค ผมสุธารัตน์ช่วงปั่นนะครับ ผู้ช่วยพยาบาลก็ขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับ สวัสดีครับ